สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้แอดหวานมาชวนเพื่อนๆไปดูซีรีส์จีนนะคะเบาๆด้วยกันค่ะสำหรับเรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวจีนโบราณนะคะโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ค่ะเรื่องว่าความฝันก็เป็นดั่งรักแท้นะคะ A Dream Like the True Love นั่นเองค่ะออนแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็มีแค่ ยี่สิบสี่ ตอนเท่านั้นจะไปจบเอานะคะในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะสำหรับเรื่องนี้เจ้าภาพก็คือ Tencent Video นะคะเพื่อนๆก็ไปดูกันได้ในเมืองไทยกับทาง วี ที วี Thailand นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะในช่วงที่ออนแอร์หลังจากออนแอร์สองชั่วโมงนะคะจากสถิติในประเทศจีนเขาบอกว่ามีความนิยมนะคะบนแพลตฟอร์มเจ้าภาพก็คือ Tencent Video นั้นสูงนะคะทะลุ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะถือได้ว่าเป็นละครสั้นหมามืดที่ได้รับการรอคอยมากที่สุดเลยในเดือนมิถุนายนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ได้รับความนิยมทันทีที่ออกอากาศเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นแนวมินิซีรีส์ค่ะความสั้นกำลังดีตอนละสิบนาทีเท่านั้นนะคะก็ดูแบบสบายๆนะคะเพลินๆไปค่ะสำหรับตลาดนะคะของมินิซีรีส์ในประเทศจีนตอนนี้ขยายกว้างมากๆค่ะแล้วก็มีดาราจากฝั่งที่เล่นซีรีส์ยาวๆนะคะไปเล่นซีรีส์สั้นให้พวกเราดูมาเป็นนางเอกพระเอกกันก็หลายๆคนเลยนะคะสำหรับเรื่องที่ผ่านมาใช่ไหมก็มีหลายเรื่องเลยนะคะที่เป็นที่นิยมเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็ดูกันหมดมันดูง่ายไงแล้วที่สำคัญเราดูผ่านไอ้นี่นะคะ iPad Tablet แล้วก็รวมทั้ง mobile phone แล้วก็แค่เลื่อนเลื่อนเลื่อนเหมือนฟีดเลยนะคะสนุกดีค่ะแล้วก็เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าในคลิปวิดีโอแอดวานมีรูปของคุณติงวีซีแล้วก็คุณซ่งเฉียนเข้ามาด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้น่าดูมากค่ะเพื่อนๆแวะไปนะคะ Mountain and River Pillow นะคะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของการทวงความยุติธรรมให้กับทั้งตระกูลแล้วก็แว่นแคว้นประเทศเลยค่ะโศกนาฏกรรมของการทำลายล้างตระกูลนะคะแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่เป็นลุงแล้วก็เป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นสะใภ้พี่สะใภ้ที่จอมปลอมก็ทำให้พระเอกกับนางเอกก็จะต้องต่อสู้เรื่องนี้ก็สนุกดีนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องเรนเบลซึ่งนำแสดงโดยหยางหยางแล้วก็คุณจางร่วนหนานนะคะเรนเบลนี่ก็คือไอ้นั่นเพื่อนๆจันเจ้าเพื่อนๆค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวศิลปะการต่อสู้นะคะแนะนำนิดหนึ่งก็มาแน่ๆในปีนี้เดี๋ยวพวกเรารอดูกันนะคะก็จางร่วนหนานไม่ค่อยได้แสดงจีนคอสตูมโบราณสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องที่จะมาคู่กับคุณหยางหยางก็มีความมีความน่าดูดีนะคะถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าในในประวัติของจันเจ้าอ่ะผู้หญิงคนไหนที่แบบเออเขารักหรือว่ามีเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ทางใจ อะไรกับเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะตายไปอะไรประมาณนี้ แต่ว่าใน part นี้เป็น part ที่เป็น part ที่จันเจ้าของพวกเรายังคงเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ ก็อาจจะจบดีก็ได้ไม่แน่ค่ะ เอาละค่ะ เรากลับมาที่นะคะมินิซีรีส์เรื่องนี้กันก่อนนะคะ คือมันมีหลายเรื่องที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆ แต่ว่าสำหรับ episode นี้เรามาที่ A Dream Like นะคะ The True Love กันนะคะ ก็เปิดตัวบน Tencent ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่ามีความกระชับฉับไวค่ะ เหมือนกับ จุดเด่นของมินิซีรีส์นั่นเองนะคะ แล้วก็พล็อตน่าติดตามมีทั้งหลายๆรสชาติเลยนะคะ มีทั้งตลกเป็นมีเอกลักษณ์ แล้วก็มีความเขาเรียกว่าดึงดูดให้พวกเราได้ดูต่อนั่นเองค่ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครเฉินพ่านเอ๋อซึ่งรับบทโดยนางเอกก็คือนาอี้นั่นเองค่ะ ซึ่งครอบครัวของนางนะคะ ตกอยู่ในเขาเรียกว่าคือตัวนางอ่ะจนมากครอบครัวจน ครอบครัวก็อยู่ในสถานะวิกฤตจนเกือบที่จะต้องเอ่อขายนางเอกนะคะเข้าไปให้กับในหอคณิกาค่ะ ทีนี้หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะจากเหวินซูเหวินซูนักแสดงที่รับบทนี้คือคุณหลิวซูเว่ยค่ะ ดังนั้นนางก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะจากเฉินพ่านเอ๋อมาเป็นเป่าอินค่ะ และหลังจากนั้นก็มีเรื่องนะคะพลิกผันแบบเออต้องเข้ามาจูนกับอีกฝ่ายก็คือพระเอก แล้วก็มาจับมือกันนะคะใช้ความฉลาดของนางเอกแล้วก็ความโหดแล้วก็ความเขาเรียกว่ากลยุทธ์ของพระเอกในการร่วมกันกำจัดขุนนางทุจริต แล้วก็เคลียร์ข้อข้องใจของทางตระกูลเหวินค่ะเพื่อนๆพูดตามตรงนะคะ หลังจากที่ดู หก ตอนแรกรวดเดียวไปแล้วเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเออมาอีกแล้ว เรื่องนี้เป็นมินิซีรีส์ที่แบบที่แบบดีอ่ะเพื่อนๆมันอยู่ในระดับที่น่าจะได้ แปด ขึ้นไปเลยนะ แปด จาก สิบ อะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นละครจีน costume โบราณซึ่งไม่ได้ไม่ได้แบบเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทำตามเนื้อเรื่องที่มันเป็นควรจะเป็นไปเหมือนในเหมือนในละครเรื่องอื่นๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่อนข้างจะแหวกไปเลยนั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ ฉากใหญ่ไฮไลท์แรกก็คือการขายตัวเองนะคะ เฉินพั่นเอ๋อนั้นกำลังจะถูกขายให้กับทางด้านของหอคณิกา ซึ่งก็จะมีสาวๆหลายคนเลยนะคะ ซึ่งก็โดนใช้วิธีนี้เพื่อที่แบบจะเอาเงินไปชำระหนี้ให้กับครอบครัว อย่างเช่นแบบชำระหนี้ให้พ่อหรือว่าชำระหนี้ให้กับคนที่ก่อหนี้ขึ้นมาในครอบครัวที่ยากจนในช่วงเวลาสำคัญค่ะ นางเอกของเราได้รับการช่วยชีวิตโดยหวันซูนะคะ พอพวกเราเห็นแล้วนะคะ เธอจะใช้ความสง่างามที่ช่วยชีวิตเอาไว้เนี่ยเพื่อติดตามอีกฝ่ายใช่ไหม เฉินพั่นเอ๋อนั้นหันหลังกลับแล้วก็บอกว่าเออขายขายตัวเองแล้วกัน ขายตัวเองให้กับพระเอกไปนะคะ เพราะว่าเฉินพั่นเอ๋อก็รู้ชัดเจนว่าตัวของผู้ชายต่างๆในใต้ล่านี้ไม่มีความน่าเชื่อถือเลยนะคะ และแม้ว่าเธอนั้นจะกลับบ้านคือรอดพ้นจากการถูกขายในครั้งนี้ แต่ว่ายังไงยังไงก็อาจจะต้องถูกท่านมาพ่อของตัวเองเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นพ่อที่ไม่ดีเนาะ ก็เอาเอาตัวนางมาขายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยนางเอกของพวกเราก็เลยเออ คิดล่วงหน้าไปอีก step หนึ่งดีกว่า อย่างน้อยก็ยังมีโอกาสเลือกว่าจะให้ใครเป็นเจ้านายของนาง นางก็เลยขายตัวเองนะคะ ให้กับทางด้านพระเอกไปค่ะ ทีนี้ต่อมานางเอกเปลี่ยนชื่อเป็นเฉินเป่าอินนะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นแม่บ้านของตระกูลเหวินค่ะ จากนั้นก็ได้มาเจอกับเหวินซูอีกครั้งนะคะ อยู่ในนั้นแหละอยู่ใกล้ชิดกัน แต่ว่าพอเราดูแล้วเนาะเราก็จะเห็นว่าเออมันไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น คือพระเอกกับนางเอกน่าจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบแบบไปเรื่อยๆนะคะ ในตระกูลเหวิน แต่กลายเป็นว่านะคะ พอนางเอกเข้าไปปุ๊บเนี่ย โอ้โหค่ะ ตระกูลเหวินถูกบุกโจมตีเลยนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็คือเหมือนนางเอกเป็นตัวเป็นตัวกาลกินีของตระกูลเหวินเลยเข้าไปปุ๊บก็โดนครอบครัวตระกูลเหวินโดนโจมตีเลยค่ะ ต่อมานะคะ ไฮไลท์ที่สองก็คือผู้ช่วยชีวิตนะคะ กลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรดีต้องเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัวเลยค่ะ ในตอนที่เมื่อตระกูลเหวินถูกบุกโจมตีนะคะ นางเอกของพวกเรานั้นก็อ่ะได้รับสัญญาจ้างเอาคืนไปนะคะ จากนั้นตัวของนางเองนะคะ ด้วยความที่ก็ไม่เป็นคนดีไง ก็ไม่ได้ทิ้งไปเฉยๆนะคะ ก็พาตัวพาตัวของคนในตระกูลเหวินที่จะช่วยได้เนี่ยค่ะ ให้ออกมานะคะ จากการที่จะต้องไปติดคุก เพราะว่าในเวลานั้นถึงแม้ว่าพระเอกเหวินซูของพวกเราจะสอบได้ที่หนึ่งของการสอบจองหวน แต่เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ คือ คือเขาไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ในตอนนั้น แต่ว่ากล้องเนี่ยแพนไปอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเขานั้นไปติดอยู่กับทางด้านขององค์หญิง องค์หญิงของแคว้นนี้อีกทีหนึ่งโดนกักตัวเอาไว้นั่นเองค่ะเออเหวินซูถูกองค์หญิงแกล้งแล้วก็รังรังแกต่อหน้าชาวเมืองนั่นเองนะคะ นางเอกของพวกเราเนี่ยก็มาเห็นแล้วก็คือหลังจากที่ช่วยคนในบ้านตระกูลเหวินที่รอดชีวิตจากการถูกโจมตีออกมาแล้วนะคะ ซึ่งฉากนี้นางเอกของเราก็ต้องมานะคะ แก้แก้ไขสถานการณ์ เรียกหน้าตาของทางด้านของเหวินซูกลับคืนมาอีกค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ทำให้องค์หญิงก็โกรธแน่ๆอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเฉินเป่าอินเองพอช่วยเหวินซูได้แล้วนางก็ไม่ได้ดูถูกเหวินซูนะคะ ดังนั้นแล้วก็เลยทำให้เขาเรียกว่าช็อตช็อตที่พระเอกเองก็รู้สึกซาบซึ้งใจกับความเป็นนางเอก แล้วก็ รู้สึกมองนางเอกด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปนะคะ คือเต็มไปด้วยความความความรักความเสน่หาแล้วก็ความซาบซึ้งนั่นเองค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้ยังไม่จบนะเพื่อนๆนี่มันเป็นแค่หกตอนแรกนะคะ ซึ่งดูแล้วก็หกตอนแรกเราก็ได้เห็นถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกแล้วก็ปมเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ รวมทั้งแบบเออตระกูลหวนที่โดนโจมตีทุกอย่างก็มาพร้อมๆกันหมดเลยนะคะ ในพล็อตเรื่องต่อมาตอนนี้นะคะ พระเอกก็เอ่อพระเอกเนี่ยได้ไปติดอยู่กับองค์หญิงก่อนเพราะองค์หญิงชอบแกล้งนั่นเองค่ะ แต่ว่าไปเพื่อที่จะแบบเอ้ยคืออยู่ในนั้นน่ะมันสามารถจะสืบคดีของตระกูลนะคะที่มีการถูกโจมตีได้แล้วก็จะพยายามที่จะล้มล้างขุนนางที่ทุจริตนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูว่าความ ความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครนั้นจะพัฒนาไปอย่างไรนะคะแล้วก็แน่นอนพระเอกกับนางเอกเขามีความรู้สึกให้กันแล้วล่ะแต่ว่าพระเอกก็ยังคงต้องใช้หมากนะคะที่ใช้องค์หญิงเป็นหมากในการที่จะไปพลิกคดีนะคะของครอบครัวซึ่งโดนโจมตีนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นักแสดงนะคะก็มีความเขาเรียกว่าน่าทึ่งนะในในผลงานของการทำมินิซีรีส์แบบนี้นะคะก็ไม่ด้อยไปกว่านักแสดงในละครเรื่องยาวๆเลยละค่ะคนแรกที่ต้องชมก็คือหลิวซูเหวยนะคะหลิวซูเหวยนั้นนะคะเรื่องนี้เป็นพระเอกเนาะก็สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนวิชาชีพนะคะก็เป็นคิดว่าเป็นดาราชายที่ที่รอวันเอ่อเขาเรียกว่ารอวันฉายแสงแล้วกันค่ะจริงๆเขาเคยเล่นไอ้นั่นมาด้วยนะเล่นละครยาวมาแล้วแต่ก็เป็นบทแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะนะคะไม่เป็นไรก็อย่างเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบไปก็อย่างเรื่อง The Glory เขาก็เล่นอยู่นะคะเล่นบทของจวงอี้ฉือนั่นเองเพื่อนจำได้ไหมอี้ฉือค่ะจวงอี้ฉือนะคะซึ่งจวงอี้ฉือนี้เป็นตัวละครที่เอ่อไม่ชอบนางเอกจวงหานเยี่ยนเลยอะที่เป็นน้องชายนะคะน้องชายคนละแม่นั่นเองนะคะเอาล่ะในเรื่องนี้มาเป็นพระเอกนะคะแล้วก็เขามีทักษะการแสดงซึ่งเก็บมาได้สักระยะหนึ่งแล้วจากละครยาวด้วยแล้วก็มาเป็นพระเอกเต็มตัวนะคะในมินิซีรีส์นี้ด้วยฐานแฟนคลับก็พอมีบ้างนะคะตอนนี้กรุบกริบกรุบกริบนั่นเองค่ะหน้าตานะคะของคุณหลิวชูเว่ยค่ะสามารถเล่นเป็นคนดีก็ได้หรือว่าจะเล่นเป็นคนชั่วร้ายก็ได้ <laughs> ได้หมดนะคะเอาล่ะค่ะนี้เราก็ต้องรอดูนะคะว่าหวนซูที่รับบทโดยหลิวชูเว่ยในเรื่องนี้นะคะจะแบบว่าพาพวกเราไปจนถึงจุดไหนนะคะเพราะว่าในเรื่องนี้เขาก็มีทั้งความเขาเรียกว่าความใสๆแต่ว่าก็มีความฉลาดเขาสอบที่หนึ่งได้จองหวนแล้วก็มีแผนการเนาะที่เขาจะต้องคือเขาโดนรังแกด้วยองค์หญิงก่อนนะคะเขาก็เลยอ่ะเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวทำให้องค์หญิงรักแล้วก็เดี๋ยวตัวเองก็จะได้อยู่ใกล้ๆกับแบบราชสำนักจะได้รู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวตระกูลเหวินของเขากันแน่นะคะส่วนน้าอี้นะคะก็คือนางเอกค่ะน้าอี้นั้นก็จบการศึกษาจากโรงเรียนวิชาชีพนะคะแต่ว่าเป็นนางเอกที่ยังไม่ได้มีผลงานมากนักนะคะดังนั้นก็เลยผู้ชมทั้งในจีนเองแล้วก็ต่างประเทศก็จะยิ่งไม่ค่อยคุ้นเคยกับคุณน้าอี้เท่าไหร่นักแต่ว่าสำหรับเธอเองก็มีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์เนาะเพื่อนๆคิดเหมือนหวานไหมเอ่ยนะคะเดี๋ยวเราต้องรอดูต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับละครเรื่องใหม่นี้นะคะเฉินเป่าอินนะคะรับบทเป็นเฉินเป่าอินคือเปลี่ยนชื่อเป็นเป่าอินนั่นเองค่ะก็เป็นผู้หญิงที่กล้าหาญนะคะแล้วก็เต็มใจที่จะต่อสู้เมื่อต้องเผชิญต่อความยากลำบากค่ะแล้วก็มีความดื้อรั้นแล้วก็ความไม่ยอมแพ้ของตัวละครนะคะซึ่งณจุดนี้เธอเล่นได้ดีนะการถ่ายทอดอารมณ์ทางสายตานะคะก็ถือได้ว่ามีจังหวะจากคนที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะต่อจากนั้นก็ยังมีนะคะคุณฉีอี้คุณฉีอี้เองก็แสดงได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะคะคุณ เสิงหงฉวยนั่นเองค่ะก็ถือได้ว่ามาเล่นเรื่องนี้นะคะเป็นตัวรองรองจากพระเอกนางเอกแต่ว่าก็เป็นตัวละครซึ่งมีความเขาเรียกว่ามีความสำคัญในท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีคุณเผิงซีฉือค่ะก็มารับบทเป็นลูกสาวที่ตกอับของตระกูลเหวินในเรื่องนี้ด้วยนะคะก็ถือได้ว่ามีดาราหลายๆท่านซึ่งมีอนาคตที่คิดว่าถ้าได้รับการสนับสนุนต่อไปเนี่ยก็จะต้องเออเขาเรียกว่าได้รับความนิยมนะคะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็อย่าลืมดูกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ดูกันสบายๆค่ะ A Dream Like นะคะ The True Love ดูได้ที่นี่เลยดูได้ที่ วี ที วี Thailand นะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะหวานลาไปก่อนนะท่านใดที่เริ่มดูเรื่องนี้แล้วบ้างเอ่ยนะคะชอบไม่ชอบอย่างไรก็สามารถมาพูดคุยกับแอดหวานได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะสวัสดีค่ะ